แก้ผ้าขึ้นรถนะ
ได้
เปียกๆกับเบาะรถเป็นพรมด้วย
มือนี้มือสุดท้ายเด้อ
เปียกหมดแน่นอน เอาเศษโอ๊ยพ่อ ไม่ตลกหรอกเราเสียใจนะเนี่ย ลุกไม่ได้ขึ้นมาทำยังไง รองเท้าอยู่ครบไหม
สำคัญว่าก็บอกวันเนี้ย
ใจหายแวบเลยดูกินข้าวไม่อร่อยแล้ววันเนี้ย กล้องไอเตยก็ขี้เหร่เถอะนะ มองไม่เห็นอะไรเลย
ยังมันปรับนะของมันเราเจอทุ่งน้ำมันปะ
เอาขนมปังกับกล้วยสุกมาให้ปลา
งานครับมันมืดแล้ว แกะอันนี้ก่อนได้พอได้ไฟครับผม แต่กล้วยก็อันนั้นมาเรียบร้อยแล้วกล้วยก็ โยนโยนลงปุ๊บ เดี๋ยวใครมาเก็บเอาพี่น้อง
อืม พอดีไปพิโลก เพิ่งกลับมาถึง วิ่งรถโอ้ไปหลายที่เลย วันวันช่วงนี้
งานระวังตก
เข้าแต่พิโลกอย่างเดียว
น้ำด้วย ก็ดูบันไดเลยเลย
อืม สกิ้งลงกระได ตกน้ำเลยทีเนี้ย น้ำยุบไหมพ่อ
ก็ลงอยู่เหมือนกัน
ใช่แต่ฝนมันตกหนักอยู่สองสามวันนี่ไง มองไม่เห็นอะไรเลยมืดตื้อๆเลย
ปลารับมันแล้วอ่ะ
อืม เอาเศษ เอาเศษ โอ๊ยพ่อ พ่อ พ่อเป็นไรไหม เป็นไรไหม <laughs> หมอ
เหยียบนี่ดิ
โอ้ย เจ้านี่
<laughs>
หัวฟาดไหม
เออโอ้ไม่โดน ผม ผมเราไม่ให้เปียกใช่ไหมนะผมโดนนะก่อนเดี๋ยวต้องจับมือก่อน
เอาเอาเอา
ลื่นตะไคร่น้ำตะไคร่
เอาเอาเอา เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะพูดไม่ทันขาดคำเลย เจ็บไหม
โดนขานั่นนะ
จุกเลยใช่ไหม
สาธุ หมดเคราะห์หมดโศกหมดภัยเด้อ
ลมแรงด้วยอ่ะ
นี่ เออก็มันแห้งนะอ้นนะ
แล้วพ่อลงไปทำไม เจ็บไหม
ก่อนบอกวันน้ำ
<laughs> พ่อเนี่ย
ลกน่าดูเลย
<laughs> ไม่ตลกหรอกเราเสียใจนะเนี่ย ถ้าเป็นอะไรไปขึ้นมาทำยังไงนะถ้าหัวฟาดปูนอะเจ็บเปล่ามีเจ็บอะไรเจ็บตรงไหนไหม
มีแต่ขาอยู่วะแต่บอกว่าเนี้ยลื่นไหม
อยากหัวก็อยากหัว
ก็เนี่ยมันเพิ่ง น้ำเพิ่งจะยุบลงจะบอกว่าเออน้ำยุบลงบอ
เนี่ยแล้วพรุ่งนี้เราว่าลุกไม่ได้ขึ้นมาทำยังไง แม่จริงๆเลยอะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย จุกป๋อ
ฮะ
แล้วทำไมนั่งอย่างนั้นนะ
เนี่ย
รองเท้าอยู่ครบไหม
ลงมาว่าก็บอกวันนี้ใครลื่น
รองเท้า
ก็น้ำมันเพิ่งลงเนี่ยอ้น ยังไงว่าเขายังไงแล้ว
นี่ ถ้าเกิดหัวฟาดปูนไปทำยังไงอะ
อือมาฟาด
แล้วเป็นอะไรไม่ใช่ว่าเราจะเอาอ้วนขึ้นมาได้เหรอ
มาฟาด
โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาสักเครื่อง
ฟาดแล้วมาฟาดแล้ว
iPad ก็ไม่ใช่โทรได้ ไม่มีใครเลยนะเราดึงอ้วนขึ้นมาไม่ไหวเลยเนี่ย โอ้
มาโศก
ตายแล้ว โอ้ทั้งร้องไห้ทั้งหัวเลยทีนี้ <laughs> ก็ตะไคร่น้ำมันเพิ่งน้ำมันเพิ่งลดอ่ะ
เออ เหมือนไหมเปียกมันนะ เออ ถ้าให้กาวคราวนี้ลงไปเนาะ
<laughs> เห็นกับตาเลย ใจหายแวบเลยดูกินข้าวไม่อร่อยแล้ววันเนี้ย ร้องไห้เลย เจ้านี่อยู่ดีๆก็มาเป็นอย่างนี้โอ้ย
แค่ปีนี้ของเขา ให้มันปีเด้อ
หมดทุกข์หมดโศกแล้วนะ <laughs> แกพาขึ้นรถนะ <laughs> เปียกๆกับเบาะรถเป็นพรมด้วย
มือนี้มือท้ายเด้อ
เปียกหมดแน่นอน
มาเคาะมาโศกเด้อ เอาครั้งนี้เป็นการสุดท้ายลงไปปุ๊บลื่นไปแล้วเนาะ
ต่อหน้าต่อตาเลย
เฮ้ยจะไปบังเลย โอ้จะโห
<laughs> ก็แค่ถามว่าน้ำมันลงแล้วใช่ไหมไม่ได้ให้อ้วนลงไปวัดน้ำ โอ้ย
นี่แหละของแท้ ของแท้
เกือบไม่ได้เจ้าคืนมาแล้วนั่นน่ะ
นึกอะไรอยู่ จะใส่ได้ยักบอ
น่าถ้าถ้าไปลื่นเลยน้ำ เลยไม้นั่นไปเจ้าจมแน่นอนเลยตรงนั้นน่ะลึกมาก เจ้าจะว่ายน้ำได้เหรอ ลึกขนาดนั้นเจ้าลอยน้ำได้เหรอ
ลอยเอาล่องจะเป็นปูนแล้วปล่อยปูนแล้วมัน
<laughs> เอาถุงอะ ลองนั่งเบาะรถไปนะ <laughs> เบาะรถมันเป็นพรมมันเปียก <laughs> แล้วน้ำเหม็นด้วย <laughs> ไม่อยากจะคิดเลย จะมาทำบุญนะเนี่ยทำไมถึงได้พาลูกเต้าลงน้ำกันเนี่ย
หมดเคาะหมดโศก ไปปีนี้ไป
หมดสักทีนะทีเนี้ยไม่เอาแล้วนะ
เห็นไหมยังลื่นเลย
วันนี้ขี่รถไปพิโลกก็หม้อน้ำรั่วก็เสียเงินซื้อหม้อน้ำกลับมายังไม่ได้ตกน้ำ
นี่อ้น ไอ้อันนั้นน่ะ ลึกเขาทำไอ้อะไรอะไรอะไรท่าน้ำอ่ะ แต่ท่าน้ำมันกว้างไง ก็เนาะมองมาก็เรานึกว่าแห้งเนาะ งั้นลงไปดูน้ำดิ เนี่ยก็คือลื่นอยู่ไหนมองนี่